ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่สงบสุขและร่มเย็นนี้ มีหมีอยู่ตัวหนึ่ง มีลักษณะที่หิวโซมาก เพราะไม่มีอาหารตกท้องมาเป็นเวลาหลายวัน โดยนิสัยของเจ้าหมี เจ้าหมีมีนิสัยที่ชื่นชอบการกินผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ แต่หลายวันมานี้ ต้นไม้กี่ต้นที่เจ้าหมีเดินผ่านก็ไม่มีผลไม้ เจ้าหมีคิดหนักไม่รู้จะหาอาหารจากไหน เจ้าหมีเศร้ามาก เจ้าหมีได้เงยหน้าไปมองท้องฟ้า แต่ดันไปพบกับรังผึ้งที่น่ากินนั้น เจ้าหมีคิดในใจว่า มื้อนี้ข้าคงรอดแล้วแหละ เพราะรังผึ้งรังนี้ใหญ่ ข้าอิ่มแน่ๆ แต่เจ้าหมีลืมคิดไปว่ามีผึ้งอยู่ในรังนั้น เจ้าหมีไม่รอช้าได้กระโดดคว้ารังผึ้งรังนั้นลงมากิน รังผึ้งรังนี้อร่อยมาก ข้าอิ่มและชอบกินมันมากๆ มันมีรสชาติหวาน ข้าชอบมันจริงๆ ทันใดนั้นเอง ฝูงผึ้งที่อยู่ในรังได้แตกออก มีผึ้งตัวหนึ่งพูดกับเจ้าหมีว่า เจ้ามากินที่อยู่อาศัยของข้าได้ยังไง แล้วพวกข้าจะอยู่ที่ไหน แต่เจ้าหมีก็ไม่สนใจและกินไม่หยุด ผึ้งได้พูดต่อว่า นี่เจ้ายังไม่หยุดกินอีกเหรอ ถ้ายังไม่หยุดข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง ผึ้งตัวนั้นไม่รอช้าเข้าไปต่อยเจ้าหมีทันที แต่เจ้าหมีกลับไม่รู้สึกอะไรเลย หัวหน้าผึ้งได้เรียกผึ้งทุกตัวที่อยู่ในรังนั้นออกมาประชุม ว่าจะเอายังไงกับเจ้าหมีตัวนี้ดี ผึ้งตัวที่หนึ่งเสนอว่าเราควรไปต่อสู้กับเจ้าหมีดีไหม ผึ้งตัวที่สองแย้งขึ้นมาว่าเจ้าหมีตัวใหญ่มากเราสู้ไม่ไหวหรอก ผึ้งตัวที่สามได้บอกว่าเอางี้ดีไหม เรามาช่วยกันรุมต่อยเจ้าหมีบริเวณใบหน้าดีกว่า บริเวณใบหน้าของเจ้าหมีนั้นมีขนน้อยมากไม่เหมือนบริเวณลำตัว หัวหน้าผึ้งได้พูดว่า เป็นความคิดที่ดีมาก งั้นเราไปจัดการเจ้าหมีกันเลย หลังจากนั้นฝูงผึ้งได้รุมต่อยจนเจ้าหมีร้องออกมาแล้ววิ่งไปมาไม่หยุด ข้าขอโทษ ข้ายอมแล้ว ข้าเจ็บมาก ปล่อยข้าเถอะ สมน้ำหน้าเจ้าหมี ข้าบอกเอ็งดีๆเอ็งไม่ฟัง หลังจากนั้นก็ได้ต่างคนต่างอยู่ เจ้าหมีก็ไม่ได้ยุ่งกับรังผึ้งอีกเลย ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว